เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง พอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
บทเพลงที่จบไปแล้วนะครับก็คือเพลงพระราชาในนิทานนะฮะในรุ่นผมอาจจะเรียกว่าในนิยาย แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นน้องๆหนูๆตัวเล็กๆฮะผู้ที่มีหัวใจอันบริสุทธิ์นะครับที่เขามีการขับร้องเพลงนี้ผ่านในทอดการเรื่องของเสียงเพลง หรือว่าการประพันธ์นะครับของผู้แต่งเพลงนี้ทำให้พวกเราคนไทยทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับคงจะนึกถึงแล้วก็รำลึกถึงพระองค์นะครับกับพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ได้ทำให้คนไทยนั้นมีความสุขเหลือเกินนะครับ
ค่ะจริงๆค่ะพี่เดียวตอนนี้แบบหัวใจพองโตช่วงนี้ตุ๊กเชื่อว่าถ้าวัด ไม่กล้าวัดเลยอะถ้าเป็นดัชนีความสุขไม่รู้จะขึ้นไหมคะแต่มันก็พองโตไปด้วย
ครับ
ความสุขนะคะปนกับความอาลัยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะวันนี้เราจะต้องมาพูดคุยกันถึงที่มาของเพลงนี้แน่นอนอยากรู้มากๆแล้วล่ะค่ะ
ฮะ ครับ
ขอต้อนรับนะคะคุณมาเซนอาลีชาค่ะผู้แต่งบทเพลงนี้นะคะแล้วก็คุณเชอรี่ณัชชาวีรานุกูลคุณครูผู้สอนร้องเพลงค่ะ
ครับสวัสดีสองท่านนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเชิญน้องๆนิดนึงนะคะพี่เดียว
ฮะ เชิญตัวแทนน้องๆอีก4 คนนะครับผม
สักสี่ท่านนะลูก
นี่คือเป็นศิลปินตัวน้อยนะครับที่มีหัวใจอันบริสุทธิ์ได้มาขับร้องเพลง
ค่ะ
ที่พวกเราทุกคนฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ขนลุกนะฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ นมัสการแม่ชีน้อยด้วยค่ะ
นมัสการด้วยนะครับ
แล้วก็น้องๆทั้งสี่ท่านนะคะ ทราบถึงเอาที่มาก่อนเลยค่ะพระราชาในนิทานแต่งขึ้นหลังสวรรคตใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ คือจริงๆเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงของโครงการ 70 ปี 70 ล้านความดี
ค่ะ อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์มีชีวิตถวายพ่อนะครับของเสถียรธรรมสถานนะฮะ
ใช่
ซึ่งวันที่ผมแต่งเพลงนี้นะฮะก็คือคืนที่ 13 ที่คนไทยทุกคน ได้รับข่าวร้ายนะฮะ
วันที่13เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยแล้วก็รู้สึกเสียใจมากใช่ไหมฮะเราก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนั่งเล่น Facebook แล้วก็คือแบบเอาใช้นิ้วปัดหน้า New Feed ไปไปมาๆเนี่ยครับโดยไม่มีเหตุผลฮะแล้วก็ไปพบกับภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพที่พระองค์ท่านนะฮะ ทรงประทับอยู่ที่พื้นดินและใช้พระขนองหรือหลังนะครับพิงไปที่ล้อรถจี๊ป แล้วก็ท่านกำลังทรงงานอยู่ผมคิดว่า หลายหลายคนคงเคยเห็นภาพนี้นะฮะ เราเองก็มีลูกสาวตัวเล็กๆนะฮะ เราก็เล่านิทานให้ลูกนอนให้ลูกฟังก่อนนอนทุกคืน ทำให้เราย้อนคิดกลับไป ไม่เห็นมีพระราชาองค์ไหนในโลกใบนี้เลยที่ ต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ต้องมาทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอยากจะ เขียนเป็นเพลงเพลงนี้ขึ้นมาครับผม
ครับถามคุณเสกเองครับว่าเนื้อหานั้นนะฮะ เราต้องการสื่อความหมายยังไงบ้างในเมื่อเราได้เปิดไปใน Facebook เจอพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแต่ในเนื้อเพลงเนี่ยที่ว่าน้องๆร้องมาเนี่ยมันโดนทุกคำพูดโดนทุกถ้อยคำโดนทุกทำนอง
ครับ ครับ
ฮะ
คือจริงๆจริงๆแล้วเพลงนี้นะครับ มีบางคนก็บอกว่าเพลงเพราะเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะบอกจริงๆว่าเพลงนี้นะฮะไม่ได้เพราะเพราะคนแต่งนะครับเป็นเพราะเรื่องราวของพระองค์ท่านนะฮะ สวยงามจริงๆสวยงามมากๆนะฮะและมีเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกดีใจมากคือลูกสาวผมเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ร้องไห้เสียใจ จากวันที่ผ่านมานะก็เขาก็ได้แต่พูดว่าอ๋อพระราชาไปอยู่บนสวรรค์แล้วแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมแบบไหนนะครับ หลังจากที่เพลงเพลงนี้เสร็จนะฮะแล้วก็ทางทีมนะฮะได้ส่งเพลงนี้มาให้ผมฟัง ผมก็เปิดฟังในรถ
ค่ะ
ซึ่ง หลังจากเพลงจบ ลูกสาวผมก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าพ่อจ๋าหนูคิดถึงพระราชา หนูรักพระราชา ผมว่า ในนัยยะของเพลงนะฮะมันได้เข้าไปถึงหัวใจของเด็กๆแล้ว ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่คนแต่งเนี่ยต้องการที่จะสื่
ครับ
ค่ะ
อไปถึงเรื่องราวที่ผู้คนบางทีเนี่ย อาจจะคงไม่ต้องแปลความหมายมาก แต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือทุกคนได้รับมาตลอดทั้งชีวิตแม้แต่ว่ายังไม่เกิดเอง
ค่ะ
พวกเขาก็ยังได้รับมรดกจากพระองค์ท่านต่อไป
ค่ะ
นะฮะ
เนื้อหาในเพลงเนี่ยก็ เล่าถึงสิ่งที่พระองค์ท่านทำ สิ่งที่พระองค์ท่านทรงแตกต่างจากพระราชาในนิทาน แล้วก็ตุ๊กชอบที่สรุปจบด้วยสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้
ครับ
นั่นก็คือเราต้องทำความดีแล้วท่านก็จะได้หลับสบาย สิ่งมหัศจรรย์เรื่องหนึ่งค่ะพี่เดียว
ครับ
แอบมีตัวเลข อันนี้เป็นเรื่องราวยังไงคะเพลงนี้ยาว4นาที23วินาที
ครับ
แล้วก็แนวคนไทยนะคะเอาเลขมาบวกกัน4บวก2บวก3ได้9 อันนี้เล่าหน่อยได้ไหมคะความมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นจาก
อืม ใช่
จากความบังเอิญมากกว่า
ใช่
ค่ะ
บังเอิญจริงๆนะ
บังเอิญจริงๆค่ะ
ครับ
พอเราทำปุ๊บเสร็จเรียบร้อยออกมาปุ๊บพอเรามานั่งดูเวลา มาเซ็นดูสิมาเซ็นไอ้ทุกคนแบบดูแบบเฮ้ยทำไมมันเกิดอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคปกติแล้วเนี่ยเพลงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ3นาทีกว่าแล้ว
อืม
ค่ะ
พอเท่านี้ปุ๊บเราไม่ตัดเลยเอาเท่านี้
อ๋อจริงๆแล้วปกติถ้ายาวเนี่ยยังจะพอกระชับได้
อืม
ใช
ครับ
เพราะตอนแรกตุ๊กคิดเลยเพราะว่าตุ๊กเนี่ยจะชอบอัพ
่
Facebook หรือ Instagram ตุ๊กก็จะดูวินาทีก่อนเห็นเหมือน
ใช่ ค่ะ
ครับ
กันแล้วก็ยังคิดว่าอ๋ออาจจะมันใส่เพิ่มได้ให้มันเป็น9พอดีไม่ใช่อันนี้คือสิ่ง
อืม
ไม่ใช่
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรก
ใช่
ครับ
มีแต่จะตัดทอนให้เพลงกระชับ
ใช่ปกติแล้วคือ
ครับ
อ๋อ
คนทำเพลงเราจะตัดเพลงให้กระชับลงให้มันอยู่ใน 3นาที
ให้มันอยู่3 นาทีกว่า
ครับ
กว่าเลยแต่พอเสร็จแล้วฤดูนี้ปุ๊บ
ครับ
ไม่มันเราไม่สมควรที่จะตัดอะไรออกไปเลย
อืม
บังเอิญครับความบังเอิญจริง
ความบังเอิญ
ก็ต้องอธิบายนะว่าคนทำเพลงหรือว่าคนทำทีวีเองทำสกู๊ปทำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะทราบดีว่าการที่จะควบคุมเวลาถ้าเกิดว่ามากว้างๆนะฮะกระชับเหมือน3นาทีอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
บางทีอาจจะเลยไป3นาทีจุด01จุด02อะไรแบบนี้แต่นี่มามันจบพอดีคือ
เป๊ะเลย
4.23นะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์ที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเนี่ยคือว่าเราเห็นน้องๆมาร่วมกันขับร้องเพลงทำไมเราถึงเลือกเด็กๆมาร้องเพลงนะครับ
อ่า
เพราะเสียงของเด็กเนี่ยค่ะเป็นเสียงที่บริสุทธิ์แล้วถ้าสังเกตดูจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆไม่มีคนไหน
ค่ะ
เคยเรียนร้องเพลงมาเลยไม่
อ๋อทุกคนที่ร้องไม่ได้เรียนมาเลยเหรอ่ฮะ
ใช ไม่ได้เรียนมาค่ะน้องๆไม่ใช่นักร้องเลยน้องๆมาแบบใสสดมาเลยค่ะ
อ๋อ
คุณเชอ
ครับ
แล้วก็อาสามา
รี่ค่ะถ้าเกิดเรียนร้องเพลงเขาก็จะมีเหมือนเล่นเสียงเป็น
เขาจะมีเทคนิคอะไรหน่อยใช่ค่ะ
เราไม่ต้องการเทคนิคในเพลงนี้
ใช่เราต้องการความบริสุทธิ์ของเด็กที่มีใจที่คิดถึงพระองค์ท่านอย่างจริงๆแล้วน้องๆที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือจิตอาสาทั้งหมด
ฮะ คือผมเห็นเนี่ย มีลูกครึ่งก็มีนะน้องๆที่เป็นลูกครึ่งมีน้องคนไทยมีแม่ชีน้อย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มาร่วมร้องเพลงกันพวกเขานี่คืออาสามาร้อง
ค่ะใช่ค่ะ อาสามาลองค่ะ
ๆถูกครับ กันเกือบร้อยชีวิตสำหรับเด็กๆนะครับ
ใช่แล้วก็ โปรโมทไปไม่ใช่โปรโมทสิเรา
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์กระจายข่าวไปทาง
ค่ะ
Facebook บ้างอะไรบ้างแบบว่าเล็กๆน้อยๆในกลุ่มของพวกเราก็ตอนแรกก็มี4คนเพิ่มเป็น 5เพิ่มเป็น20เพิ่มเป็น200เพิ่มคือเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเกือบ300คนในการอัดจริง
ครับ เกือบ 300 คน ครับ
300คนจากเด็กที่ไม่ได้เรียนร้องเพลงเด็ก
ครับ
ค่ะ
เขาเสียงน่ารักกันอย่างนี้
ค่ะ
ทุกคนทุกครอบครัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ครูเชอรี่ต้องสอนร้องเพลงอย่างไรอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยคุณแม่ของน้องๆแต่ละคนบางคนอ่านภาษาไทยไม่แข็งแรง เด็ก
ครับ
แต่อยากร้อง
แต่อยากร้องมากบางคนถือเนื้อมาเลยแต่เป็นคาราโอเกะมาเป็นภาษาอังกฤษมาเลยแต่เวลาน้องร้องจริงๆปุ๊บเนี่ย
ฮะ
หนูสังเกตได้เห็นว่า น้องเข้าใจ แล้วก็จริงๆเรามีน้องโซโล่อีกหลายๆคนเนาะแต่ว่าเด็กบาง
ครับ
น้องบางคนแบบร้องแล้วร้องไห้ เราก็เลยต้องคัดเลือกนิดหน่อยในการที่โซโล่ตอนแรก
ครับ
คือเนื่องจากเก้าอี้เรามีจำกัดนะฮะในการมาลองโซโล่นะฮะเราก็บอกทางโรงเรียนว่า ลองให้เด็กๆส่งคลิปมาให้เราฟังกันดูทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาแค่วันเดียวนะฮะ ในการเตรียม production นี้นะครับ
อืม
ทุกคลิปมาส่งมา 10-20 คลิปเนี่ยก็คือ 98% คือเด็กร้องไห้หมดเลย
ครับ
ร้องไห้หมด
ครับ
ครับ
เลย
ร้องไห้หมดเลย
แสดงว่าเด็กๆที่เราคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวของพระองค์กลับกลายว่าเขาลึกซึ้ง
ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ถือว่ามีส่วนนะฮะในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์ให้กับน้องๆด้วยก่อนเข้ารายการผมจะเห็นนะมีเด็กตัวเล็กๆที่
ค่ะ
มีน้องคนหนึ่งอุ้มมาด้วยแบบนี้เขามาจากที่ไหนกันบ้างครับ
โอ้หลายที่นะฮะ
ก็หลายที่มากค่ะ
ครับ
ก็มีโรงเรียนนะครับแล้วก็ทางเสถียรธรรมสถานเองนะครับก็คือมีนักเรียนที่ปฏิบัติตนฝึกตนอยู่ในเสถียรอยู่แล้วนะครับก็เลยมาช่วยๆกันนะฮะโรงเรียนลูกสาวผมก็มาสุขฤทัยครับผม
ค่ะก็มีโรงเรียนนานาชาติหลายๆโรงเรียนก็มาช่วยกัน
อืม
เมื่อกี้ครูเชอรี่บอกว่าบางคนท่องเนื้อร้องอย่างนี้เลยแต่เข้าใจ
แต่เข้าใจ
นึกถึงเลยนะที่เขาบอกว่าเด็กๆจะเข้าใจเป็นภาพเด็กไม่ได้จำเนื้อหาได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เห็นภาพที่พ่อทำงานอันนี้ได้เห็นโดยเฉพาะช่วงนี้
ใช่ค่ะ นี่คือนิทานที่มีชีวิตจริง
ครับ
ใช่เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วอย่างนี้ผลงานทุกผลงานเลยนะคะที่ทำขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่9ตอนนี้ทุกผลงานจะทำในเวลาอันสั้นมากๆ
ๆค่ะ
เพราะว่าอยากจะนำออกมาถ่ายทอดให้เร็วที่สุดแล้วก็อยากจะแชร์ด้วย
ค่ะ
ยากไหมคะเพราะว่าใจจริงเราก็อยากได้เสียงอันบริสุทธิ์ด้วยแต่ผลงานก็ต้องเสร็จทันด้วยเด็กๆก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงมาก่อน
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ยากค่ะ คือการที่ไม่ยากเนี่ยคือทุกคนที่เรามาร่วมกันทำงานตัวนี้เนี่ยทุกคนมาด้วยใจอันบริสุทธิ์แล้วมา
ครับ
เอาใจมาอยู่แล้วพอการที่ทุกคนเอาใจมาเราก็จะมีหน้าที่ของตัวเองชลิสอนมาเส้นเขียนเนื้อ
ค่ะ
มีคุณครูตามโรงเรียนต่างๆก็ช่วยด้วยแล้วก็จะมี
ค่ะ
ทีมภาพทีมตัดต่อทีม
ร่วมเกือบ 30 ชีวิตนะฮะ
พี่ๆหลายๆคนร่วมกันเยอะมากแล
ที่มารวมตัวกันภายในเวลาแค่วันเดียว้
วทุกคนคิดเหมือนกัน
ฮะ
คิดเหมือนกันอยากจะทำอะไรเพื่อพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หัวใจดวงเดียวกันคือรักพ่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ถามน้องๆบ้างดีกว่านะถามน้องๆทุกคนเลยนะครับ ว่าน้องคนนี้ก่อนนะเด็กชายจตุมงคลนะฮะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร้องเพลงพระราชาในนิทาน
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
เป็นไงต่อครับคุยยาวๆได้นะ
แล้วก็ภูมิใจมากเลยครับ
เพลงนี้เป็นยังไงลูกหนูฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเศร้ามากครับ
อ๋อหนูเศร้า แล้วพอห
หนูรู้ค่ะ
นูเศร้าหนูอยากจะทำความดีไหม
อยากครับ
อยากนะครับ คนต่อไปแล้วครับรู้สึกไงบ้างจ๊ะเวลาเราได้ร้องเพลงพระราชาในนิทาน
ภูมิใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ร้องเพลงเพื่อพ่อค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องศิลปภาค่ะ
น้องศิรประภารู้จักในหลวง
ค่ะ
ใช่ไหมลูก น้องอะไรคะ
น้องณัฐชาค่ะ
น้องณัฐชาค่ะ
น้องณชารู้สึกยังไงจ๊ะเวลาได้ร้องเพลง
รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำเพื่อพ่อบ้างค่ะ
วันที่หนูมาร้องเพลงเนี่ยคือใจเราอยากมาเองเลยเหรอหรือว่ายังไงจ๊ะ
ค่ะอยากมาเองด้วย
หนูปฏิบัติธรรมอยู่ที่เสถียรด้วยใช่ไหมลูกดูจากชุดนี้เป็นเครื่อง
ค่ะ
อ๋อ
แบบ จะมีเสื้อนี้
แบบ
ครับ
แล้วก็ใส่กางเกงนี้ตาสวยมากเลยนะคะคนนี้
<laughs>
ค่ะแม่ชีน้อยค่ะแม่ชีน้อยต้องใช้คำว่าบวชนานเท่าไหร่ละคะ
3 ปีค่ะ
3 ปีเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่เดียวเราจะมีการบวชภาคฤดูร้อนในเดือนเมษายน
อืม ครับ ครับ
และนี่ไม่ใช่เดือนเมษาก็เลยทราบโอ้ต้องบวชมานานแล้ว
อ๋อ
บวชมา3 ปี แม่ชีน้อยรู้สึกอย่างไรในการร่วมร้องเพลงนี้คะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ
อืม
ที่เราได้ส่งพระองค์ขึ้นไปบนสวรรค์ค่ะ
อืมได้ร่วมนะคะ
ครับ แล้วจะถามน้องๆอีกนะว่าในหลวงรัชกาลที่9ของเราเนี่ย ในความคิดของน้องๆเอง ความหมายคืออะไรครับ น้องนะครับ
น้องจตุมงคลใช่ไหมลูก
อ่า ไม่มีถูกไม่มีผิดลูกพูดได้เลย หนูรู้สึกยังไงกับพระองค์ท่าน
รู้สึก
เพราะพระราชาคือในนิทานใช่ไหมตอนแรกเราเข้าใจว่ายังไง ว่าพระราชาของเรานั้นเป็นยังไง
และ
เป็นพระราชาที่ใส่มงกุฎครับ
เหมือนในนิทานลูกใช่ไหมและพระราชาที่หนูเห็นหนูเห็นภาพอะไรบ้างลูก
เออ
ก็ ท่านทรงงานหนัก
อืม
ทุกวันเลย
เห็นท่านทำอะไรคะหนูเคยเห็นท่านทำอะไรลูก
อืม
เห็นภาพเคยเห็นภาพไหมช่วงนี้ภาพเยอะแยะเลยเนอะหนูเห็นภาพท่านทำอะไรบ้างลูก
ท่าน ทำงาน
ทำงานแล้วหนูล่ะคะ
หนูเห็นท่าน ทำการทำฝนหลวงอะค่ะ
อ๋อไม่น่าเชื่อเนาะฝนจริงๆแล้วมันต้องรอให้ตกตามธรรมชาติใช่ไหมลูก
อืม
ค่ะ
แต่พระราชาเราเสกฝนได้ด้วย อืมแปลกจังเลยแล้วหนูล่ะคะ
ทำนาค่ะท่าน
ทำนาหนูเห็นในหลวงของเราทำนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแม่ชีน้อยล่ะคะ
เห็นในหลวงท่านทรงนั่งอยู่บนพื้นดินค่ะ
อืม
นี่คือภาพ
อ่า
ทั้งหมดเป็นภาพที่อยู่ในนิทานเลยภาพที่ ในแปลกเนาะในปกติพระราชาในนิทานต้องนั่งบนบัลลังก์สวยๆใช่ไหมลูกหรือว่าเก้าอี้หลุยหนูรู้จักเก้าอี้หลุยไหม แต่พระราชาของเรานั่งอยู่บนพื้นดิน
อืมนี่คือความทรงจำของน้องๆที่จำมาเป็นภาพเนี่ยก็คงจะติดตราตรึงใจของใครหลายๆคนอยู่แล้วที่เราก็จะเห็นกันมาตั้งแต่อย่างพวกเราเนี่ยเด็กๆเลยนะฮะ
เป็นภาพ ค่ะ
ทีนี้วิธีการเตรียมงานเรื่องของมิวสิกวิดีโอเนี่ยที่ว่ามีการเผยแพร่ไปกันก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีความยากขนาดไหนยังไงมีอุปสรรคด้วยหรือเปล่าครับมีบ้างไหมฮะ
ค่ะ
อุปสรรคมีเรื่องเดียวเอง ก็คือเรื่องที่เวลาเราจะสั่ง action เพื่อถ่ายนะครับ
ค่ะ
ทุกคนร้องไห้หมดเลย
โอ้นี่คืออุปสรรคเหรอคะ
คือ
ค่ะ
ไม่ใช่เล่นนะไม่ใช่
คือ
ไม่ใช่
คุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่คุยค่ะ พอ5 4 3 2 action ทุกคนพร้อมใจกันร้องไห้หมดเลย
ยังไม่ทันร้องเพลงออกมาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยนะฮะก็คือมันเนื่องจากเป็นการทำงานแค่วันเดียวนะฮะเราก็อัดเสียงด้วยแล้วก็ถ่ายภาพด้วยในวันเดียวกันไปเลย
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่คะ15ได้ไหมคะ
วันที่
วันที่
20
20เท่าไหร่นะ
ก่อนที่จะมีร้อง
คือผ่านมา1อาทิตย์แล้วนะคะ
สรรเสริญพระบารมีที่สนามหลวงอะค่ะก่อน
อ๋อ
ครับ
1 วัน
ครับ
ก็คือวันที่21
ครับ
ก็คือผ่านเรื่องราวมา1อาทิตย์แล้ว8วันแล้วแต่ทุกคน
ค่ะ
ครับ
ยังไม่มีแรงที่จะทำอะไรมากนะ
ค่ะ
ครูเชอรี่รู้สึกยังไงคะที่ได้ทำงานนี้ถวายค่ะ
ครับ
ก็จริงๆเรารู้สึก ดีใจและภูมิใจมากในฐานะที่ครอบครัวเชอรี่เป็นครอบครัวทหารอยู่แล้วด้วยฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องจงรักภักดีกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ที่สำคัญคือว่า เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่พอที่จะตอบแทนพระองค์ท่านมาตลอดทั้งชีวิตที่เราเห็นมา70กว่าปีเนี่ย นะคะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ยังได้มีโอกาสที่จะ ตอบแทนพระองค์ท่านค่ะ
หน้าที่ทหารหรือข้าราชการนะคะหน้าที่สิ้นสุดเมื่อหมดลมหายใจจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องจงรักภักดี แค่คนเดียวแต่พวกเราต้องทำทั้งครอบครัวค่ะ
อ่า ช่วยฝากบทเพลงนี้หน่อยได้ไหมครับที่จะให้คนไทยทุกคน ได้ฟังกันเพื่อที่จะ
ค่ะ
ระลึกถึงพระองค์
ค่ะ
จากที่ น้องๆหรือว่าใครหลายคนเนี่ยก็เข้าใจว่าพระราชา
ค่ะ
ในนิทานนะฮะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่พ่อของเรา
ค่ะ
เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นต้นแบบ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับก็ในเรื่องราวของเพลงนะฮะก็ได้ถ่ายทอดไปแล้วว่าเรามีพระราชาที่วิเศษแค่ไหนนะครับ และถ้าผมนั่งอ่าน คอมเมนต์ต่างๆนะครับผมจะชอบอยู่ประโยคประมาณหนึ่งซึ่งหลายๆคนเขียน เหมือนกันว่า ลูกจะทำแต่ความดีเหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้รับชมมิวสิกวิดีโอหรือได้ฟังเพลงนี้นะครับผมเองก็อยากให้ประโยคนี้เข้าไปอยู่ในใจของทุกๆคนนะฮะแล้วก็ให้ประโยคทุกประโยคในเพลงเพลงนี้นะฮะ เข้าไปอยู่ในหัวใจของเด็กๆเขาจะได้รู้ว่า เขาโชคดีแค่ไหนที่เขาได้เกิดมาในประเทศไทย และอยู่ใต้ร่มของพระราชาอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ตุ๊กเป็นคุณมาเซนนะคะ ก็ไม่มีความสุขอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ ที่ได้แต่งเพลงนี้
ใช่ครับ
นะคะถือว่าชีวิตนี้ ที่เหลือเป็นโบนัสละ รู้สึกยังไงคะที่ได้เป็นผู้แต่งเพลงนี้
อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับคือ เราไม่กล้ายกความดีความชอบเข้าตัวเองเลยเพราะ
ค่ะ
ตอนที่แต่งเพลงเนี่ยผมไม่ได้ปกติเราเวลาเราแต่งเพลงเราจะมีการวางคอนเซ็ปต์เราจะมีนู่นมีนี่มีนั่นใช่ไหม นี่มันทุกเรื่องราวมันอยู่ในหัวหมดเลย มันมาเองของมันเลยเราก็แค่สะบัดปลายปากกาลงไป แต่ ทุกประโยค ที่มันจบนะฮะแทนที่ผมจะจบมันด้วยจุด full stop นะฮะก็กลายเป็นหยดน้ำตาแทน ฮะ มันเป็น
ครับ
หยดน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มครับ
ครับ แล้วแบบนี้จะฟังได้ที่ไหนครับ
เชิญเลยครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนี่ยก็ช่วยกันเผยแพร่เพลงนี้
ค่ะ
อยากเป็นส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะมีดอกจัน888ก็จะดาวน์โหลดได้ฟรีฟรีดาวน์โหลดเลยนะคะทุกเครือข่ายเป็นเพลงด้วยเป็นริงโทนด้วยและเป็นเสียงรอสายด้วย
อ่า เป็นเพลงด้วย แล้วก็ ริงโทนด้วย เสียงรอสายด้วย
ค่ะแล้ว
ครับ
มีทุกรูปแบบเลย
ก็ทาง Facebook เสถียรธรรมสถานนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ
YouTube เขียนเข้าไปว่าชื่อเพลงพระราชาในนิทานเลยค่ะ
ค่ะ
ครับนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับซึ่งถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่พวกเราทุกคนได้ฟังเพลงนี้
ค่ะ
พร้อมๆกันแล้วก็มีการส่งต่อกันนะครับว่านี่คือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นที่ได้จากพ่อนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็น้องๆเป็นอย่างมากนะครับที่เกี่ยวกับรายการนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ส่วนช่วงต่อไปนะครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงก็กลับมาติดตามรายการแสงจากพ่อกันต่อนะครับ
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรา